ฟุตบอลนะครับสีสุกดอลีสีสุกเสือดำนะครับดำเหลือง
จังหวะเปลี่ยน
ดอลีเสือม่วงเนาะ ตอนนี้ เซตแรกเอ้ยครึ่งแรก ใครมีใครนำยังลูก
สีสุขครับเปลี่ยนจังหวะมาตักบอลลอยโด่งมาหน้าครับลูกนี้ว่าไงเอามือคุณสาประตูของดอนรีโต้กลับทันทีกว้างบอลเร็ว
มีใครนำยัง
นะครับอยู่ที่ใครจะพลาดก่อนกันรับ นะครับหน้าประตูถึงหน้าประตูทีเดียว นะครับอยู่ที่ใครจะพลาดหน้าประตูถึงหน้าประตูเปิดเข้าไปครับ เปิดไปหมุนกลับมาสีสุข ดอนรี อย่างสูงกันเดียวดอนรีนุดกลับไป สีสุขโตกลับมาครับลูกนี้ปล่อยมายังไม่ผ่านครับมงสกัดไว้ได้จังหวะสองครับสีสุข ปั๊มบอลกันอยู่ที่กลางสนามคืนกำลังกลับมา สีสุขมาแล้วตักบอลหน้าประตู ลูกนี้ว่าไง อัดเข้าไป
เป็นไงบ้างเว้ยดิวเป็นไงบ้าง
ดอนรีโบลากก็ไปครับลูกนี้หมายเลข4ผ่านไหม โดนจิ้มออกไป ลูกหลุด เปิดออกไปด้านซ้ายครับลูกนี้ดอนรีโอ้โหจับบอลไม่อยู่ หลุด โตกลับมาครับดอนรีตักมาลูกนี้ หลุด
ฮัลโหล นักกีฬา เซปักตะกร้อ ในรอบรองชนะเลิศนะครับหมู่ที่ 1และหมู่ที่7นะครับให้ไปที่ สนามกีฬาเซปักตะกร้อเวลานี้เลยนะครับ
ครับดูไม่มีพักไม่มี นั่นเลยครับทั้งคู่สู้กันด้วยแท็กติกรุกและรับครับมงสกัดมา ดอนรี กลางสนาม ปั๊มบอลไป เปิดมาครับลูกนี้มงสกัดไว้ได้ อย่างโตกลับมาครับสีสุขดอนรีดอนรีหนุนกลับมา สกัดลูกนี้ไปพัด กลับไปครับลูกนี้โอ้โหหลุดไปยังไกลบอลจังหวะสองได้ครับดอนรีดอนรีเปิดเข้ามาโดนตัดบอลออกไป เข้ามาครับดอนรี เจ้าต่อ ครับลูกนี้เปิดเข้ามาไม่ผ่าน สีสุขป้องกันลูกออกได้ โมงออกไปครั้งหนึ่ง ส่งมาครับเปิดเข้ามาได้ไหม ออกไป โตกลับไปครั้งหนึ่ง ดอนรีเก็บบอลได้จังหวะนี้ เกมมาอีกครั้งหนึ่ง เจ้าต๋อง ไปได้ให้ตะปูเป้าผ่านไหมไม่ผ่าน เตะสกัดจังหวะนี้ ขวาอก เจ้าบอยคืนหลัง กลับไปครั้งหนึ่งให้ผู้กอง กองโดนแย่งบอลไปเจ้าต่อ ตักบอลไม่ผ่านครับติด ทีมบอลออกมายังโตกลับไปทางด้านขวาครับสีสุข เปิดมาเปิดเข้ามาลูกนี้ว่าไงโอ้ไม่ทันครับลูกนี้